ปลูกพืชผักผลไม้ดกและงามดังใจขายได้กำไรเงินดี เกษตรกรทั่วไทยทุกที่ ชาวไร่ชาวสวนชาวนาน้องพี่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของมารวยทีวี
ครับผมวิเศษเกยแก้วนะครับ อยู่บ้านนนทปูนะอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเรานี่เอง ก็มีคนแนะนำครับคือแนะนำให้ใช้นะครับเห็นบอกว่าใช้ดีแล้วก็เลยลองสั่งมา30 ถุงครับ เอามาทดลองใส่อ้อยดูก่อน นะครับแล้วก็จะมีพวก แปลงพวกมะพร้าวอะไรพวกนี้ ก็เห็นคนที่เขาแนะนำ ใส่ไว้ครับเขาแนะนำว่ามันดีก็เลย ลองเอามา ใช้ดูกัน ปุ๋ยอินทรีย์ของฟุ้งสอบสีเขียวของมารวยทีวีใช้ดีจริงๆ
ปุ๋ยหอมฟุ้งตราพญาเสือ สูตรพิเศษกระสอบสีเขียว ของมารวยทีวีเท่านั้น สนใจติดต่อ 0869696955 0869696955